สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกๆท่านเข้าสู่ CHAOPHYA Channel กับผมเจมส์ CHAOPHYA นะครับและสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กันกับ เกม Toram ใน Toram Build นะครับซึ่งตัวละครที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นะครับเป็นตัวละครสายแท้งฉะนั้นเจ้าตัวนี้ผมขออนุญาตไม่ไม่ gameplay ให้ท่านผู้ชมชมนะครับขอเป็นการอธิบาย skill เพียงอย่างเดียวแล้วกันนะครับ เริ่มจาก status นะครับผมเป็น Vit นะครับสามศูนย์เจ็ด Mend สองห้าห้านะครับ ก็เพื่อป้องกันสถานะผิดปกตินะครับ อุปกรณ์นะครับเป็นลูกกวาดแสนซนนะครับต้านสภาวะผิดปกติสิบ หินเป็นเวลบุรุษโปรธรรมนะครับ ซึ่งตอนปัจจุบันมันมีดาบที่ดีกว่านี้นะครับแต่เดี๋ยวไว้รอให้เวลไปถึงตรงนั้นผมจะไปฟาร์มเวลไปไป ไปฟาร์ม item ตรงนั้นมานะครับแล้วเดี๋ยวคลิปต่อๆไปอาจจะได้เห็นการเปลี่ยนอุปกรณ์กันนะครับ โล่นะครับตอนนี้ใช้เป็นโล่หนักมังกรศิลานะครับจะมีความเร็วโจมตียี่สิบต้านไร้ธาตุยี่สิบนะครับ Hex บวกสี่สิบแล้วต้านภาวะผิดปกติสี่ซึ่งตอนนี้มันก็มีโล่ที่ดีกว่านี้แล้วนะครับฉะนั้นเดี๋ยวต้องเดี๋ยวค่อยไปล่ากันนะครับ ชุดนะครับยังคงเป็นชุดยักษ์อยู่นะเพื่อเอาบาลีอัตราส่วนนะครับส่วนหมวกเปลี่ยนแล้วนะจ๊ะเปลี่ยนจากเขายักษ์เป็น ซูชิอ่าโปทัมกับซูชิโลนำโชคนะครับอันนี้จะได้ต้านอาวุธยี่สิบต้านเวทยี่สิบต้านภาวะผิดปกติสิบนะครับหินเป็นดัตมาคิน่า แหวนนะครับยังคงเป็นกองตอไม้อยู่นะครับ ไหนเอ่ยนี่นะครับแหวนเป็นกองตอไม้นะ สักครู่นะครับ เหมือนเน็ตผมจะหลุด อ่ะ ก็ แหวนนะครับเป็นกองตอไม้หินนะครับเป็นวนคีชากับโบเกอร์กอบบิน นะครับ ซึ่งไอตัวเนี้ยมันผมว่ามันมันดีนะครับมันเป็นหินราคาถูกนะ เพิ่ม Dex สามเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเราติดตั้งโล่เนี่ย Hex บวกยี่สิบห้าเลยนะครับ แล้วก็ได้ เอ็ม พี สามร้อยด้วย อ้าวเดี๋ยวก่อนนะเกิดปัญหาขึ้นกับ กับตัว กับตัวอินเทอร์เน็ตนะครับแต่ว่ายังน่าจะยังพออธิบาย skill ได้อยู่เนาะ มาดูในเรื่องของ skill นะครับ ในเรื่องของ skill skill ดาบผมอัพมาเอา Trigger Slash หกนะครับ แล้วก็ War Cry สิบนะเพื่อดึง Hex นะครับ skill ยิงนะครับมาเอา Decoy Shooter สิบ อ่า skill เวทนะครับผมเอา Power Wave สิบนะเพื่อเพิ่มระยะโจมตี skill ป้องกันยังไม่ได้อัพนะครับ skill ออโตรอดไม่ได้อัพ skill สนับสนุนนะครับมาเอา Sanctuary เวลสิบนะครับ skill โล่ก็จะเป็นเนี่ย Force Shield Magical Shield นะครับ Dual Shield สิบนะครับแล้วก็ Repair Shield เนี่ยเดี๋ยวมีมีแนวโน้มว่ายังไงก็ต้องอัพสิบนะครับ ส่วนด้านบนนะครับผมยังไม่ได้เน้นในการ เอ่อจริงๆอัตราการเบรกค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับก็เลยยังไม่ได้อัพแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้า point เหลือยังไงก็ต้องอัพนะส่วน Guard Strike เนี่ยผมเอามาเนื่องจากว่า หลังจากที่เราใช้ Dual Shield เราอยู่ในสภาวะการ์ดตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับมันจะได้สะท้อน damage ไปด้วยในตัวถึงมันจะทีละ สามพัน สี่พัน แต่มันก็มันก็ได้ damage อยู่นะครับแถวล่างอัพสิบหมดเลยนะครับ ต่อไปนะครับ skill สู้รบยังไม่ได้อัพ skill อัศวินมาเอา P Defense สิบ f a l e t สิบ นะครับ Blood Strike สิบ แล้วก็ Night Will สิบ นะครับ ด้านล่างเป็น Night Stand สิบ กับ Night Heal สิบ ซึ่งพวกนี้จะช่วยให้เราดึง Hex ได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็สายล่างนี่ก็ยิ่งเพิ่ม Hex เข้าไปอีกนะครับ ก็ยิ่งน่าใช้เข้าไปอีกสำหรับ skill Partisan เนาะ ต่อไปนะครับ skill Dancer นะครับ ผมเอาตั้งรับอย่างสง่างามมาเพื่อเลี่ยง damage บางบางประเภทนะครับ combo นะครับ ก็จะเป็น combo สำหรับเปิด Sanctuary นะครับ จะตาจะเปิดด้วย Trigger Slash นะครับ Sanctuary ประหยัดพลังงาน Blood Strike ลมกด แล้วก็ P Defense ปิดท้ายนะครับ combo ที่สองนะครับ Umber Cut Shield นะครับ Guardian แล้วก็ Dual Shield เต็มแรง combo ที่ สาม เป็น combo Spam Hex นะครับ ผมจะใช้ Hard Hit นำตามด้วย Blood Strike ประหยัดพลังงานแล้วก็ War Cry ลมกดนะครับ อันนี้เป็น skill buff นะครับ เพื่อเพิ่มความเร็วแล้วก็ดึง Hex ด้วยนะครับ ก็คือ Night Stand นะครับ f a r e s Decoy Shooter แล้วก็ค้ำจุนแนวหน้านะครับ ส่วนต่อไปนะครับเป็น skill เปิด Protection กับ Regis นะครับ ก็คือ Protection เลยนะครับ Repair Shield แล้วก็ Aegis นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะ ส่วนอันนี้ผมเอามาลองทำ damage เล่นๆ ซึ่งมันก็โอเคอยู่นะครับ แต่ว่ามันสุดท้ายแท้งก็คือแท้งนะครับ ยังทำ damage แรงไม่ได้ เว้นจากว่า ถ้าจะเป็นพวก Paladin Paladin เกราะหนัก หรือเล่นสาย VIT ตรงๆนะครับ ซึ่งปัจจุบันมันก็จะมีเกราะยักษ์ใช่ไหมเกราะยักษ์หมวกยักษ์ที่อัพ VIT แล้วได้ damage แล้วก็ค้อนเวทมนต์ของเปรูลูนะครับ อันนั้นก็อัพ VIT แล้วได้ damage ถ้าใส่ครบเซตนั้นอัพ VIT ทีหนึ่งก็จะได้ damage ที่ สามจุดห้า นะครับ ซึ่ง ซึ่งถือว่าสูงมาก ลองลองจากดาบใหญ่เนาะ ดาบใหญ่ ดาบใหญ่กับคาถาเนาะ เพราะว่าดาบใหญ่อัพ strength ได้ สี่ ใช่ไหมครับ คาถาอัพ INT ได้ สี่ ได้ damage สี่ ดาบใหญ่เหมือนจะอัพ strength ได้ damage สี่นะครับ อันนี้ได้ สามจุดห้า ก็ก็ถือว่า ถือว่าโอเคนะ แต่ถ้าจะเล่นแบบนั้นมันก็ต้องเป็น ต้องเป็น VIT strength นะครับ ไม่ไม่ใช่แท้งจ๋าที่ต้องมาอัพ MEN เป็น เป็น VIT strength ไปเลย แบบนี้นะครับ เอาเลือดเยอะกับ damage คิเนาะ ซึ่งก็ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ อาจจะมี ผมอาจจะได้ลองเล่นดูก็ได้นะครับ ถ้าช่องตัวละครเหลือเหลือพอนะ โอเคครับสำหรับตัวนี้ก็ก็ขอจบกันลงไปแต่เพียงเท่านี้เลยนะครับ ขออนุญาตไม่ไม่ gameplay แล้วกัน เพราะว่ามันหลักๆมันคือการดึง Hex จากศัตรูนะครับ ไม่ได้ไม่ได้มี action อะไรมากมายนักนะครับ โอเค หากชอบนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปกันลงไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ หากชอบอย่าลืมฝากอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันนะ ขอลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย